บอกท่านนาอย่าช้านัก บอกท่านนาอย่าช้านัก
ล้วงอะไร
อะไร
หญิงกลัวพี่รักจะโชคร้าย
แล้วเอาดินสอขึ้นมาจ่อจด
โอ้โห
โอ้โหทำไมมันยาวเหลือเกินนะฮะ
เขาเรียกว่ามหาดินสอ
มันไม่สมดุลกันเลย
เขียนเลย
มึงจดแทนกูทีได้ไหม
เขียนเลยทำสัญญาณโรงละครแห่งชาติถ้ามังลายได้ตัวองค์ชเวลองกลับมาจะแต่งงานกับองค์หญิงสุรัตวดีแต่งวันถึงวันแต่งวันถึงคืนแต่งคืนลงชื่อทักษิณ
เฮ้ย
ทักษิณไหน
ฟังก่อนสิฟังก่อนสิลงชื่อ
จะไม่ปลอดภัย
ทักษิณแจ่มผล ลูกศิษย์เด่นชัย
ใจหมด
แล้วใส่เสื้อสี
แล้วเอาดินสอขึ้นมาจ่อจด น้ำหมึกมันหมดกูจะจดยังไงมันปวดแปลบแสบอักเสบทั้งเจ็บอายเอ้ย มังลายทำเชิญเสด็จพระยะค่ะ
ขอบคุณนะท่านนะ
เจ้าชู้
ไปก่อนนะมังราย
สัญญาเอาไว้
เอามาเฮ้ยเอามาสิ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 ไม่ได้ยึดไว้ ก็เดี๋ยวเอาปลอมเดี๋ยวเอาตั๋วไปเบิกเดี๋ยวเอาตั๋วไปถ่ายของ
กลัวอะไรขนาดนั้นเชียวเล่า มีหญิงอยู่ทั้งคนหญิงไม่ผิดสัญญาหรอกนะ
ทำเป็นว่าหญิงมีเครดิตนักนี่
ก็ทำไมเล่า
เชิญ
ไม่เชื่อใจได้ไง
เจ้าค่ะ
ตาหวานองค์
แม่น้องปะ
เจ้าชู้นักนะ จะไปเจ้าชู้ที่ไหนอีก
แน่ อุ้ยทำเป็นกระตุ้งกระติ้ง
ไม่ได้กันทั้งหนาแล้ว
ไอ้เพื่อน เขาว่าติดคุกยังมีวันออก หัวเข่าถลอกยังมีวันหาย ชั่วเจ็ดหนจนเจ็ดทีกลับมาคราวนี้คงสบาย
ใช่ ไปเข้าสู่แผ่นดินหงสาวดี
ไปหงสา
จะไปด้วยลักษณะใดดีเล่า
ปลอมเป็นมอนไปเดี๋ยว
เข้าท่าดี ไปเลย
ไปเลยเหรอไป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 
มาเนียนๆแต่รู้หรือเปล่าพี่
เสร็จจริงอ้าว มึงไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยมังลายมานี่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 ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
มาช่วยหน่อย
เล่นยีเกต้องมาริมริมนี่ให้เห็นกันชัดๆลิเกอย่าไปอยู่ฉากลึกๆใกล้ๆเนี่ยดีเผื่อ
โอ้จะไปอยู่ซะไกล
อยู่พออยู่ใกล้ๆปุ๊บเนี่ยมันมีอารมณ์ว่าเห็นหน้าใกล้ๆอาจจะมีฟัก5 ลง500มาให้อีกสักรอบนะฮะ
เจอใครก็ไม่รู้ดูสิ
ไอ้ลิงมานี่
สงสัยเราจะเจอมอนตัวจริงเข้าแล้วสิพี่
เอ็งเข้าใจหรือเปล่าว่า
แล้วมอนต้องทำไงบ้างอะ
โยกไว้ก่อนโยกโยกโยก
เหรอ
ศัตรูเราเนี่ยนะ มันจำเราได้
ใช่
เราต้องปลอมเป็นมอน
เฮ้ย
เข้าจังหวะ
มันจัดไม่ได้
ไอ้รูด
เลย
แน่แล้วโยกอย่างเงี้ย
สงสัยแล้วเจอมอนตัวจริงแล้ว
เฮ้ เป็นส้นตีนอะไรกัน
เอ้า มึงอะไรเนี่ย
มอนมันต้องโยกเว้ย
เฮ้ยมอนก็พูดกันอย่างนี้เหรอวะ
มอน
เขาว่าสำเนียงบอกภาษากิริยาบอกสกุล
อย่าเขาจับได้
มอนเนี่ยต้องโยก
ต้องโยก
เองต้องโยกเนี่ยลองโยกดิลองโยกดิ
โยกยังไงอ่ะ
พลือจะพลือพลือจะจะพลือไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันเขย่าแล้ว ถ้ามึงขืนเขย่าเขย่าเงี้ยนะ ลากดิน
เฮ้ย
เขาเรียกโยกเหรอโยกแบบไหนโยกให้
อะไรล่ะเป้า อ๋อเป้า
โยก
ดูหน่อยสิ
ลากเลย
โยกให้มันแบบเด่นชัยเขาสอนมา ที่จะ
ทำเป็นแม่แบบ
นี่ตะมงแกไม่ต้องโยกแรงหลุดแล้วประกอบยากเลยแก
มันไม่สบายอยู่ด้วย
ให้ไปบอกมันว่ากูเป็นฤทธิ์ดวงทวาร นี่ต้องพูดมอนให้ได้นะมังลาย
พูดยังไงบ้างฉันไม่เคยพูดมาก่อนเลย
มอนเนี่ยสำเนียงต้องออกจากคอต้องอ๋อ
อย่าแอบฟังมอนตัวจริง
อ๋ออ๋อฉันเป็นมอนมึงอ๋อที่อ๋อที่อ๋อที่
อ๋อแบบนี้ดิ
เอ
อ๋อ เฮ้
เฮ้ย
อ๋อที่มึงเอ๋หาอะไรแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงชื่อตัวมึงเองเอ๋อ๋อที่อ๋อกระเหม็งเนี่ยแทงถั่วกูหมดตูดกันมาเยอะแล้ว
ส่งสปายไปแล้ว
การพนันแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่มึงอ๋อนี่มึงต้องไปถามเทพบัญชาเลยพากูไปอ๋อมาหมดตูดแล้ว
เขาเลิกแล้ว
ชิบหายพากูไปแทงอ๋อมาหมดตูดแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมาแล้วเทพบัญชาจะมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋ออ๋อ
เออได้
ฉันเป็นมอญ
ฉันน่ะเป็นมอญ
อยู่เมืองปทุมธานี
อยู่เมืองปทุมธานี
ปีที่แล้วน้ำท่วมชิบหายใบปวงหมด
เออ
เดี๋ยวกูไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวมันจะมาอีกแล้ว
เป็นธรรมดาไปคุยเขาก่อน
เดี๋ยวพูดถึงมัน
เฮ้ยมันปรึกษาอะไรกันนาน
ลักษณะ
อะไร
จังวะ
แปลกๆ
อะไร
อ๋ออ๋
แอบฟังมาแล้ว
ว่าไง
มอนตัวจริงต้องอ๋อ
อ
อ๋อ
อ๋อก่อนอ๋อก่อน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อก่อน
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้องขนาดนั้น เขามาไกลๆเขามาไกลๆมึงไม่ต้องกลัวกูเขามาไกลๆลิเกไม่
ไอ้หมอนตัวนี้ไม่ไหวว่ะ
อันแน่
ต้องเฮ้ยลิเกไม่กล้าเข้าหากูมันกลัวอะไรวะ
สงสัยของจริงนี่มอนจริงหรอ
กูจำได้แล้ว
เฮ้ยไม่รู้จักอะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกชิงร้อยชิงล้านเนี่ยไอ้พวกลิงปะกิตอะ
จริงเหรอ
รู้จักแกนี่
มันว่าเป็นลิงไงฮะ
ไอ้ตัวนี้เอง ลิงปะกิดนี่เอง
อ๋อ
อ๋อ
โยก
มอนนี่ต้องมอนปลอมมันไม่โยกมันไม่โยก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โยกเราต้องโยก
เขาให้โยกไม่ได้กระเดานะ
ก็โยกนะส
ไอ้จิ๊บหายิ เดี๋ยวเอ็มมาเนี่ยมาดิมึงก็เดือด
โยกโยกโยก
มาใกล้ๆกูที่ไอ้
มันซ้อม
เอาได้
ห่า
อยู่
มึงอยู่ใกล้ๆกูที่มึงห่างๆกันเลยเนี่ยมันทำเงี้ยมันกระ
มันกำลังซ้อมอยู่
เป็นมอนต้อง
เดานะ
กูโยกนานไม่ได้ช่วงร่างกู
โยก
โอ้โห
ไม่ดี
อ๋อ
พวกนั้นนะเป็นมอญหรือเปล่า
เป็นมอนเนี่ย
เป็นมอญมานานหรือยัง
พึงเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
เป็นนานแล้วแล้วแก เป็นมอนนานหรือยังอ่ะ
กูก็เพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่แหละ
อ่ะ
เฮ้ย
มอนปลอม
มอนปลอมเหรอ
ไม่ใช่กูเป็นโรค
ของปลอม
ไอ
ไออะไร
ไอคอกแคกไอ
เป็นมาแต่กำเนิด
ไอคอ นี่มึงอย่าโยกกันนานกางเกงกูจะหลุด
ท่าน มึงโยกมามึงเมื่อยไหม
เมื่อยวะ
เมื่อยเมื่อยแล้วมาพร้อมกัน
พร้อมใจกันมาต้องโยก
ใช่แล้ว
เอาไหม
มันถามกูว่า
มีการตกลงกันได้ด้วย
มันถาม
ดีมากดีมากดีมาก
เฮ้ยมันถามกูว่าโยกเมื่อย
เอ้ยมึงมอนอยู่ภาคไหนตำบลไหน
อ๋อมอนอยู่สามโขก
สามโคก
สามโขกปทุมธานี
สามโคกหมงหมอยเยอะไหม
อะไรนะ
พวกมึงอะสามแถบสามโคกอะพวกมึงอะหมงหมอยเยอะไหม
กูแก่ป่านนี้แล้วคงจะมอยไม่รู้แล้ว
จังไรหมายถึงว่าขโมงขโมยเยอะไหมข่าวคลองหายมั่งหรือเปล่า
โอ้น้ำท่วมมันขโมยไปหมดเลย
โอ้
มันไม่เหลืออะไรไว้เลยไอ้เฮียนี่อัปรีชิบหายเลย
มัน
ขโมย
บอกขโมยเยอะไหม
ที่บ้านกูอะหมงหมอยฮะลอมฮะแลม
อ๋อถ้าลงลอมแลมนี่เขาเรียกว่าอัปรี
มีบ้างไม่มีบ้างมีเป็นบางจุด
มึงไปคุยกับ
มีเป็นบางหมู่บ้าน
ไปคุยกับมันเดี๋ยวกูเสียผู้ใหญ่
คล้ายๆใครนะไอ้คนนั้น
เดี๋ยวเขาหากูเล่นทะลึ่ง
ลองดู
ฉันก็ว่าคุณ
เรานี่ไม่น่าเล่นลงละครเลยนะ
ไม่ได้
อ๋อเป็นมอนต้องโยกอย่าซ้อม
เอาให้โยกดิให้โยกดิ
โยกประจำอยู่บ้านกูก็โยกของกูเรื่อยๆ
เฮ้ย
ไอ้แอร์
อยากรู้ว่ามอนนี่โยกเวลาเข้าส้วมโยกหรือเปล่า
ไอ้มังลาย
ทำไม
มึงหนุ่มกางเกงในมาหรือเปล่า
อ๋อต้องนุ่งสิ
กูสงสัยจะลำบากแล้ว
ทำไม
กูแก่จนป่านนี้กูยังไม่เคยนุ่งกางเกงในเลย
มึงน่ะเป็นใส่เรือน
นี่มึงทำไฮไลท์ยันหน้าเลยทำไมมันด่างอย่างนั้นน่ะ
หน้าตาคุณ
ใครเหรอ
ไอ้รูปหล่อ
ใคร
รูปร่างเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ มันหัวเราะอะไรกันวะ
มึงเป็นอะไรมึงช็อตอะไรขนาดนั้น
ทำอะไรขนาดนี้
เฮ้ยมึงดูสิพวกเราหนุ่งกางเกงใครออกหรือเปล่ามันถึงหัวหล่อกันจังเลยมึงหลุดซิปหรือเปล่ามึงหลุดซิป
จำได้แล้ว
หลุด
พี่มังราย
มังลายไงมึงจำไม่ได้นั่นไอ้รูดไงนั่นไอ้รูดไอ้รูดไอ้รูด
ไอ้เหลวไอ้เหลว
เดี๋ยวลองถามชื่อก่อนว่าจะปลอมชื่อมันชื่ออะไร อ๋อ ท่านนายยังไรชื่อ
อ๋อแล้วกูชื่ออะไร
เอ้า
จะรู้ทันเลย
ไปถามมันได้ไงเล่ามันถามเรา
นั่นนี่เดี๋ยวขอเวลาตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
มึงไม่ได้ปรึกษากันมาเลย
ขอเวลาตั้งชื่อก่อนไอ้บ้ามึง
ทั้งเนื้อทั้งตัวมึงอะตบหูสวยอย่างเดียวเลยนะมึง
รู้ว่าชื่ออะไร
กูนี่เป็นลิเกรุ่นเก่า กูเป็นลิเกรุ่นเก่ากูรู้จักว่าเขาเล่นกันมายังไง
อ๋อจ้ะ
พม่านี่ต้องพวกสมิงสมิงซอตุดสมิงซอตีนสมิงซอตาสมิงซอตุดสมิงสมิงมอนนี่ต้องมะนำหนา
อ๋อมอนต้องมะนำหนา
มะอะไรก็ได้
มะอะไร
มะอะไรก็ได้
อ๋อเฮ้ยข้าน่ะรู้ชื่อแล้ว
ชื่ออะไร
กูน่ะเว้ยชื่อว่า มะอะไรก็ได้
มีด้วยล่ะ
แล้วจะมาอะไร
อ๋อไอ้ควาย
ลักษณะ
มึงโง่อะไรขนาด
มึงด่ามึงต้องออกก็ได้
พายเนี่ยมะต้องลายมะมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอคนชิบพายละชื่อมะอะไรก็ได้ไปบอกมันไปบอกมัน
ลักษณะมึงนี่วิกไม่น่าอยู่ยาวเลย
มันไม่เข้าใจ
โอ้ ดูสิอยู่ๆมาว่าเราเป็นพญาหงส์ โอ้ ข้าพเจ้านะลือมีชื่อว่ามะสลุมอย่าส้ม
มาสรุม
จ้าจ้า
เราเองชื่อว่าทิดมายาซอง
ทิดมา
ทิดมาไม่มีมะ
ต้องมีมะมีมะป่ะมีมะ
ไม่มี
เหมือนคุ้น
แล้วมึงอ่ะ ไอ้ที่แต่งสีเหลืองทองมันกองขี่นั่นน่ะ มึงชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆ
เขาเรียกว่าเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองดอกคูณ
ใช้ความรุนแรง
อารมณ์ร้อน
อ๋อเราเป็นหมดมึงมาอะไรวะ
มะสรุมเจ้า
ต้องมะนำหนา ข้าพเจ้าอายุป่านนี้แล้วคงจะต้องถือมะเร็งแล้วนะ
เฮ้ย
ชื่อมะเร็ง
มะเร็งมันโรคร้าย
ฮะ
มะเร็งโรคร้ายตายหมด
มะเร็งตายเหรอว่ายังตายไม่ได้ยังตายไม่ได้ยังห่วงอยู่
ยังอยู่
ไอ้เหี้ยยังต้องทวงหนีเกอยู่ไอ้ชิบหายอ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มึงเปลี่ยนชื่ออะไร
ห่วง
ชื่อว่ามะพืชพืชพืช
อะไรวะ
มาอะไร
ตะพลมะพืชพืช
มาอะไร
คนบ้าอะไรชื่อมะพืชพืชพืช
อย่างนี้เขาเรียกว่ามะดัน
อ๋อ มาดัน
และไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรมึงอ่ะ
แล้วมึงอะไรอย่างไรชื่อ
เรา
ผัวเมียกันไปคุยกัน
เราชื่อว่า มะเขือยาว
ว้าว
ใช่ปะ
ไอ้นี่น่ากลัว
เมื่อกี้กูจะเอามะเขือยาวอยู่แล้วมึงเสียเอา
ป้าเลย
ก็มึงอะเสือกไปมาผืดผืดก่อน
ครับที่มันจะไปไหน
เอ้ยไอ้หนุ่ม
ทำไม
กำลังจะไปไหนล่ะเจ้า
เราจะเดินทางเข้าสู่หงซาอย่าซอมหัวเราะอะไรกัน
แสดงหัวเราะมะเขือยาวหรือเปล่า
โอ้
อย่างนั้นมะเขือยาวยังเอกลักษณ์กับมะเขือพวง
เฮ้ย
ถ้าพวกมึงมะเขือพวงกูก็มะเขือเผาแล้ว
ถูกต้อง
โอ้ แม่ใหญ่กูชอบมะเขือยาว
โอ้เอนี่แม่มึงเลย
คุณผู้ชมมาจากสมุทรสงครามอย่าซ่อง
โอ้กูเพิ่งรู้ว่าพวกสมุทรสงครามชอบมะเขือว่ะ
จิ้มน้ำพริกจิ้มน้ำพริก
เราจะเดินทางเข้าสู่หงซาอย่าซอม
ไอ้หนุ่มเอ้ย ถ้าเองจะเข้าหงสา เองควรจะรู้จักบ้างว่า
ไม่พูด
ไม่พูดมอนไม่พูดมอนมอนปลอมมอนปลอม
อย่าลืมสำเนียง
กูลืมไป
เฮ้ย
มอนยังลืมได้อีก
มอน อ้าวแล้วมันขำมาอย่างนานนะฮะ
พอแล้วหอมปากจะไปไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ยกูเหมื่อยแล้ว
งั้นเราไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าไม่ให้ไปจะบอกว่าเป็นมอนปลอม
แกะ ดูหรือไอ้หนุ่ม แปลกหน้า
นาโล
แม่กริยา นิ่มนวล
ได้ไปกับพี่มังลายแล้ว
ต่อหน้าศัตรู
ดีใจจังเลย
ไม่คู่ควร
นี่
อะไรวะ
เดี๋ยวเธอ จะจวนรับจ้าง ดูกิริยา ท่าที
มันมองใหญ่แล้ว
จะดูอะไรนักหนา
ดูไม่เป็นที
ระวังนะมันส่องไส้นะมันส่องไส้
่ ต้นทุน ดูหน้าก็โหนกเฮ้ย อกก็นูน
ใครวะเนี่ย
ดูหรือแม่คุณ ยืนนั่ง
จะมาดูอะไรตรงนี้
ดูปากกล้า มาอวดเก่ง
ทำไมวะ
นี่เธอ เป็นเก่ง หรือกวาง
อุ้ย
ดูถูก เราผู้ชายทั้งแทงเว้ย
มันแอกหน่อยนี่แอกหน่อย
แปลกๆดูมันนิ่มนวลเหลือเกิน
เราไม่ใช่เก่งใช่กวาง เราไม่ใช่นางชะนี ท่านอย่า
เฮ้ย
มาพูดแบบนี้
เฮ้ยกลิ่นนี้คุ้นๆเว้ย
คืนพูดอีกทีโดนช้าง
มันจำกระทั่งกลิ่นนะ
พวกเรา คือหนุ่ม ไฮโซ
แม่โว้ย
พวกเรา คือโก บางกอก
นั่นแน่
ให้รู้ซะบ้าง
หาเรื่องให้กูวนอีกแล้ว
ทำไม
มีแต่กระทืบ
กระโดด
หน้า
หน้า
ลิเกอะไรกระโดดเท้าหลังเนี่ย
อะไรไปจะกระทืบข้างหลังเนี่ย
หน้า นี่มันพระลักษณ์พระรามแล้ว
ไอ้นี่มันดูเหมือนกระเทย ไม่กล้ากระทืบพนักก็ข้างหลัง
เราไม่ใช่เด็ก บ้านนอก จะขอ บอกเอาไว้บ้าง นี่เรามาหลอก พี่มังรายนึกนึกตายเขาจัง เอ้ย ตกใจหมดเลย
แข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อน
รูปร่างแปลกๆเว้ย
ไปได้แล้ว
เข้าหงสาวดีกัน ไม่ต้องตามมันนะอยู่ห่างๆเข้าใจไหม
เข้าใจ โยกไว้ก่อนโยกไว้ก่อนโยกไว้โยกไว้
แล้วทำไมต้องมาเดินวนด้วยวะ
มังรายเดินนำหน้าเอ่ย มังรายเดินนำหน้า
คุณ
มังฉลูดไม่ช้าเดินตามตูด
เฮ้ย เอาตัวอื่นไม่ได้เหรอ
แม่เดินมาก็ระหว่างทางโถ
ดีมาก
เดินมา ก็ระหว่างทาง
หันลีหันขวางหลบเข้าข้างตูด
นี่
ลักษณะมันจะพัวพันอยู่กับตูด
ออกไปที่อื่นบ้างไม่ได้เหรอ
อะไรเนี่ย
ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไม่เลิกนิสัยเก่าหรือไงเนี่ยฮะ
อย่าไปจับ ทำไมมึงว่ากูเป็นกระเทยเหรอ ร้อง
เดินมาก็ระหว่างทาง เดินมาก็ระหว่างทาง
หันลีหันขวางเข้าข้างตูด
ไปด้วยกัน
เจอตาแปะขายเต้าหวย
ไปเจ
เจอตาแปะขายเต้าหวย
อตะแปะขายเต้าหวย
ร้องให้ดีร้องให้ดี
มึงลืมเหรอ
มึงก็ลืม
ไปเจอตาแปะขายเต้าหวยแล้วกูไปเจอยายมวยนางขายละมุด
อ๋อ
ก็ผัวเมียกันก็ผัวเมียกัน
เดินมาเจอคนกินเหล้าเดินมาเจอคนกินเหล้า
คนกินเหล้าเมาลุ่มลามเดินไปชนต้นมะขามหัวบวมปูด
เมาแล้วไม่ดู
เมาเต็มที่
เดินส่งเดช
เฮ้ยไปด้วยกันนะในวันนี้
ไป
ก็ไปสักที
ไม่คิดถูกวิธีไม่มีพูด อย่าล่วงเกินกลืนกล้ำ
ทำไมล่ะ
เอ๊ะอะไรวะ
นิดนึงไม่ได้หรอกเป็นผู้ชายไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมึงเป็นเก๋ป่ะเนี่ยฮะ เป็นเก๋ป่ะเนี่ย
เก๋ที่ไหนแล้วผู้ชายทั้งแทง
ลองไปลองไปลองมาเดี๋ยวกลัวมีการจับตูดกันมาเลย
เฮ้ย
อย่าล่วงเกินว่ากลืนกล้ำเราเป็นผู้นำจะหัวกุดนะ จะถาจะโถมไปพบยมมาทูตนะ
อยากตายไหม
ไม่หยุดทาง
ขอไปด้วยไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เฮ้ยมอนลำสิมอนลำสิ
มอนแท้ต้องโยกต้องโยก ไอ้มอนคนหลังนั้นตูดมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน โอ้โห ไอ้จังหวะดีจริงๆ
วนดอกไม้เบ่งบานสลอน หมู่ พมรสอนสอสู่คู่พิรม หอมเอ่ยช่างหอมหวน เย้ายวนให้ชวนชม พมรสู่สมหมายใจ จะชมมิคมความอาลัย คน จะด
เสียงใครมาร้องเพลงีนะ
มีรักด้วยความซื่อตรง รักมันคงถือความรักยงเหนือยิ่งสิ่งใด
ให้ระวังระวัง
ไม่พัน ไม่แปล ความรักที่แน
เป็นอะไร อ้าว่
แก่ใจ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มี
ไม่ม รักใด ดังรักของน้อยใจยา
รอ
สวยก็ไม่สวย สู้เราก็ไม่ได้ ไปไหนมาช้า
ระวังระวังระวังไม่รู้ใครมาร้องเพลงเพราะวะเฮ้ย เพราะจังเลย เอาไม่ตบมือไม่ตบเพราะแล้วเพราะด้วยสวยด้วยอ่ะ
พวกท่านเป็นใครกันเนี่ย สวยจังเลย พ่อหนุ่มผู้นี้เป็นใครกันเนี่ย
เอ็งเป็นไร
เปล่า
ใคร
ฟังน้ำเสียง สำเนียงสนอ
เจ้าชู้อีกแล้วเจ้าชู้อีกแล้ว
ชอบเหรอ
เธอนั้นช่างเพราะ
ปากหวานนะ
กว่าใคร
เห็นนางเด็กๆไม่ได้
ตลอดเลย
ถูกลดสนิยม
มันเจ้าชู้
ผมมั่งราย แม่ถูกใจ ตรงเพลง แม่สาลิกา ลิ้นทอง เพราะจริงเจ้าของเสียงเพลง
เฮ้ย เจ้าชู้นอกสถานที่แล้วเพื่อนเราเนี่ย
ปากหวานจริงเลยนะ ยิ้ม ยิ้มหน้าบานชนะ คนนี้ก็ดุดุ เฉพาะเจ้าชู้ ไก่เจ๊
ใครวะเนี่ย
ไม่รู้เฮ้ย
ไอ้ทิศมึงยังไงวะ
ใครเนี่ย
เป็นอะไร
ผู้ชายเนี่ย
เขาเป็นใคร
ไอ้ทิศมาที่มันมากับเราไงเราเมื่อกี้
ท่านเมื่อยหรือเปล่า
เมื่อกี้มาด้วยกัน
ไอ้ทิศมาใช่ไหม
มาทิศมา
มาด้วยกันเมื่อกี้
เฉพาะเจ้าชู้ ไก่เจ๊ ฉันเห็นธาตุแท้ ของเธอ
อะไร
เที่ยวแจกรัก ไปจนเกลอ
ร้องเพลงเพราะ
ฉันเชื่อ ว่าเธอนั้นเก่ง ชมใหญ่
ฟังมาทุรส คลายบทกวี ไม้มันธนี ยิ้มยองบุรุษเลิศล้ำนำสนองเห็นข่าวแอบมองผิดเพลง ถ้าเรื่องร้องเพลง ไม่เก่งสักนิด พวกท่าน น่าคิด กันไปเอง
ร้องเพลงไม่พอหรอกนะ
นี่เราปลอมเป็นมอญแล้วใช่ไหม
ต้องพูดมอญนะต้องมอญนะมอญนะมอญ